อย่ามาจับเอ้ยไม่ชอบ ก็บอกว่าอย่ามาจับ เอ้ยปัดโท อย่า เอ้ย บอกว่าอย่าข้างนั้นก็ไม่ได้
ช่วงนี้ขวัญไม่เข้าใจเลยค่ะ ไม่รู้ทำไม ใครๆก็อยากแกล้งขวัญ แกล้งตลอดเลยอ่ะ ไม่เหนื่อยกันบ้างหรือไง แกล้งเสร็จแล้วก็มาโอ แล้วก็มาขออุ้มอีกแหละ จะขัดใจก็ไม่ได้ ขวัญกลัวเขาจะเสียใจ บางทีนะไม่รู้ใครแอบมาส่องขวัญทุกวัน ขวัญไม่ใช่ดารานะ ถ่ายไปทำไมก็ไม่รู้ จะทำตัวไม่น่ารักก็ไม่ได้ เรามันแมวลายน่ารักนี่นา ทำเป็นอย่างเดียว ทำให้น่ารัก น้องขวัญครับ เพราะน้องเป็นเด็กน่ารัก พี่เขาก็เลยอยากเล่นกับน้องขวัญเยอะๆไงครับ อืม ว่าแต่ที่น้องขวัญตะปบไปมาอยู่นั่นน่ะ ขวัญเห็นอะไรอะครับ ตะปบแบบนี้ เล่นคนเดียวแบบนี้ พี่ก็เริ่มจะสยองขวัญแล้วนะ รีบไปก่อนดีกว่า อย่าลืมโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ให้ทุกสถานีด้วยนะครับ ดูรายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อย่าลืมกดซับเพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ